ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องลักษณะแห่งอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้า 103 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 541 ข้อที่ 856 อานนท์ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ เกิดขึ้นแก่ภิกขุ เพราะเห็นรูปด้วยตา ภิกขุนั้น รู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบหยาบ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและปราณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไป อุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการกระพริบตาของคน ส่วนอุเบกขา ยังคงเหลืออยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรูป ที่รู้แจ้งด้วยจักขุ